สวัสดีครับแม่แต๋วครับ
จ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของแม่แต๋วครับในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชมครับคุณแม่แต๋วก็บอกว่าคุณแม่ฝันแล้วครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณแม่ด้วยกันเนาะครับว่า
จ้า
คุณแม่ฝันว่ายังไงแล้วก็เห็นตัวเลขในความฝันเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ
จ้า
ครับครับอ่าแล้วมื้อนี้คุณแม่แต๋วไปหยังมาครับผม
แม่ไป ทำขี้ปลาแพปลาให้ช่วยเขาพาปลาตากแดด
อ๋อเพื่อนให้ไปซอยบ่ครับแม่
จ้าไปซอยเขาก็ให้ปลาแม่มา
อืมเพื่อนจ้างบ่ครับแม่
ก็บ่ได้จ้างดอกแม่ว่าแม่ก็เฮ็ดปลาแล้วแม่เอาได้หัวปลาได้ไข่ เขาก็ให้ปลาแม่มา
อ๋อก็คือเพิ่นแบ่งปลาให้มากิน
ซอยกันซอยกัน
ครับไปซอยเพิ่น
ซอยเพิ่น
อ่าเพิ่นได้ปลามาจากทางไหนครับแม่
เพิ่นไป บ้านแหอยู่เขื่อนบ้านเฮานี่
เขื่อน
นี่เขื่อนหัวตุกชูจ้ะ
ภูสิงห์บ้านเฮา อืมได้มาหลายบ่ครับแม่
เขาได้หลาย ได้หลายกับเขาเมียเขาก็ทำบ่หวาดบ่ไหวเนาะแม่ก็ไปเห็นเขาก็เฮ็ดซอยเพิ่นเขาก็ให้ปลามา
อืมครับครับกินหรือยังครับแม่
ยัง
กำลังเฮ็ดกินพอดี
จ้ะกำลังจะเฮ็ด
ครับ โอเคครับ ไอ้นี่ให้คุณแม่แต๋วเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ
จ้ะ
ครับคุณแม่แต๋วว่าคุณแม่แต๋วฝันมื้อใดครับ
ฝันเมื่อคืนวานก่อน
ฝันมื้อคืนมื้อคืนนี้
จ้า
ครับครับฝันเมื่อคืนวานก่อน
จ้า
ก็คือผ่านมาได้กี่วันแล้ว
เออฝันไปเมื่อคืนกลับมานี่บ่ได้ฝันฝันเมื่อคืนก่อนนะ
ก็คือผ่านมาได้สองมื้อแล้ว
จ้า
อ๋อครับครับ โอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่แต๋วเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะครับ
จ้า
ฝันว่าจังใดแน่ครับแม่ครับ
แม่ฝันว่าแม่ไปเนาะ
ครับ
บาตานี แม่ก็บ่ได้ลงน้ำดอก แม่ก็เอาคือจังเฮามานั่งสิเนาะ อันขาก็บ่ได้ลงน้ำมันปิงมากัดขาแม่
ครับครับ
แม่ก็ว่าอู้ปิงมันสิมาพันขานี่ขานขานี่แหละคนว่ะ แม่ก็ว่าโอ้ยปิงมากัด แม่ก็เอาปิงออกแม่ก็ไปซับปิงซับซับตายเลยก็ ปิงตายแล้วจะได้จะเป็นหัวปลาอาปากจงป่อง
อืม
แม่ก็ว่าโอ้ปิงก็แปดเนาะ
ครับ
ปลาก็หาอ้าปากที่ก็แม่ว่าหาศูนย์แม่ว่าสิแหละ
อืม
แปดหาศูนย์แม่ว่า
ครับครับ
แม่ตีเลขนะ
ครับ
ชีวิตของแม่น่ะ เออ แม่นตัว
อ๋อ
แม่ซื้อแบบนี้ล่ะ แม่เลยว่าให้ลูกให้เราให้เต้าให้เบิ่งเอาเด้อ เลขใดที่ว่าสิถือก็ให้เฮาถือแน่ให้เวลามีรวยหมดทุกคนเนาะ
ครับแม่น
ความฝันของแม่ก็ แม่ก็ได้ซ้ำนี้ล่ะ ก็นี่ละน้ำก็หนึ่งปลาก็แปดก็ซื้อกลับเอาเด้อ
อ๋อก็มีแปดแปดหนึ่งนำ
เออแปดหนึ่งหนึ่งแปดซื้อเอา
ครับครับ อืมคือรอบ
อย่าลืมศูนย์นำ แปดศูนย์นะอย่าลืมศูนย์นำมันมีศูนย์นำเด้อ
ครับ โอเคครับอ่าคือคุณแม่แต๋วนี่ฝันว่า
ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อแม่ว่า
ครับ โตของคุณแม่นี่ ไปหนองน้ำแต่บ่ทันได้ลงน้ำ
จ้า จ้า
ครับแค่นี้ปลิงเนี่ยมันขึ้นมากัดคุณแม่
ปิงมากัดขาแม่
ครับมากัดขาขาข้างใดครับแม่
นี่ขาข้างนี้
ขาข้างนี้ครับตรงใดนะครับแม่
เก่งไม่ตัวใหญ่ๆนี่กัดขาทางนี้
แม่ปัดตัด อ่ากัดตรงไหน อ๋อกัดตรงขา
นี่มันพันขาเลยได้
ครับขาข้างซ้าย
จ้า
ครับ อ่าจากโตนะครับที่มันกัดครับ
ปัด ตัวเดียวละพี่ตัวใหญ่ๆบ่แม่ก็
ตัวเดียวจะเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่
คุณแม่แต๋วก็เลยจับแล้วก็ดึงออกมา
จับ ดึงออกมาแม่ก็ซับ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  ซับตายแล้ว
มันกลาย
เป็นยังมาเป็นกลายเป็นหัวปลาจุโค มีแต่หัวปลาอาปากจุโค
อืม
แม่ก็เลยตีเป็น
แปด
ปีงก็แปด เอ้าตาย
ครับ หัวกะห้า
ตายก็เป็นห้าศูนย์แม่
ตายกะศูนย์ครับนี่เนาะตัวนี้เนาะที่คุณแม่ให้ผมเขียนไว้ให้
ตาย จ้า จ้า
คุณแม่แต๋วตีตัวเลขให้คือแปดห้าศูนย์ครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็เป็นแปดศูนย์แปดห้าห้าศูนย์ตามที่คุณแม่บอกเนาะ
แม่น แม่น จ้า
ครับ อ่าแล้วก็แปดหนึ่งคุณแม่ว่าปลากับแปด
แม่น
น้ำกับหนึ่ง
น้ำก็หนึ่ง
คุณแม่ว่าจังสี่
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วคือคุณแม่ก็ฝันประมาณนี้
จ้า
ครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอา
แต่แม่มักแห้งเด้อเลข
มักตัวใดนะครับแม่
แม่มักแห้งเลยแปดห้าศูนย์กับแปดหนึ่งแปดศูนย์นี่แหละแต่แม่สิซื้อขึ้นซื้อลง
มักแห้ง ครับเห็นคุณแม่แต๋วบอกว่าคุณแม่ฝันตั้งแต่ตองวดกับฝัน
แม่น
อันที่ว่าตองวดคุณแม่แต๋วฝันว่าจังไดนะครับ
นี่ละแม่ก็ฝันตองหัวเลยแม่ฝันทั้งสี่ละ
บ่อันอันที่ว่าตองวดที่ผมมาถึงแล้วคุณแม่ว่ามีสองฝันเนาะ
แม่น
ฝันในผ่านมาได้สองมือคือฝันนี้แล้วก็ฝันที่ว่าตองวดพุ่นคือคุณแม่ว่า
แม่น
มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับ
แม่นนั่นละนี่แหละเขาให้แม่น่ะให้ตัวเดียว
เขาเขาถือรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้าน
สิบแปดล้าน แม่นก็ให้แม่เลข
มันคือ
เงินร้อยหนึ่งไว้ผู้ใดดอกคนว่าให้แม่ผู้เดียวคนว่า ผู้หญิง
ครับ
เห็นแม่แม่แม่ว่าไม่ซื้อสิบแปดแม่ตั้ง
ครับ
แม่ก็
มันมันก็ตรงกับเลขที่คุณแม่ให้เนาะคือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
แม่น แม่น
ครับ
สิบแปดล้านไม่มีเลขอีหยังแน่คิดเอาเด้อแม่ว่าเนาะ
ครับ
เขาถึงสิบแปดล้านมันเลขอีหยังแน่
ไอ้คนที่ถือสิบแปดล้านนี่เป็นผู้ใดครับแม่
ผู้หญิงแม่บ่เคยจักเขา
บ่รู้จักเขา
เขาใส่ชุดสีชมพูเขานั่งโต๊ะสิล่ะ
ครับ
แม่ก็ย่างแม่ก็ว่า เอ้าเพิ่นว่าให้เงินร้อยหนึ่งเงินเป็นเป็นกำ แม่ให้นั่งให้ให้แม่เด้อร้อยเดียว หนูถึกเลขสิบแปดล้านเพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
แม่ก็ว่าโอ้ยตื่นฝันมาแม่ก็หาเบิ่งเงิน ใบลอยสิบแปดล้านบางเทื่อก็
อืม
แม่ว่าเขาให้แม่ผู้เดียวเลย
ครับครับ
แม่ก็เลยภูมิใจว่าเออเดี๋ยวแม่สิถูกเลขบ่น้อแม่ว่า
ก็บ่แน่เนาะแม่เนาะ
บ่แน่เนาะ
ครับครับ อืม
เดี๋ยวจะซื้อกับลูกสาวว่าใบหนึ่งว่า ให้มีถ่ายเนาะ
คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
แม่น
ครับ
ให้มีเลขถ่ายเนาะ
แม่นแม่น
ความคิดของเฮานะอยากให้ได้
คือ คุณแม่แต๋วเวลาฝันนี่ครับท่านผู้ชมครับคือคุณแม่ก็สิซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้อยู่เนาะ
แม่น
ก็คือจากความฝันของเจ้าของ
อืม
อ่าซื้อตลอดเนาะแม่เนาะแต่แต่ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
แม่น แม่น
ครับครับ ก็ ในความฝันที่ว่าฝันมีคนถือเลขสิบแปดล้านนะครับท่านผู้ชม
เอาเงินให้แม่เนาะ
เขาแบ่งเงินให้คุณแม่แต๋วนะหนึ่งร้อยบาทเขาบอกว่าเขาถือเลขสิบแปดล้านแล้วก็เป็นผู้หญิงครับ
แม่น เป็นผู้นี้
แต่คุณแม่แต๋วก็ถามเพิ่นอยู่บอกว่าได้เงินมาจากไสเขาบอกว่าถือถือเลข
ถึกเวสิบแปดล้าน
สิบแปดล้าน ครับแต่ผู้หญิงคนนี้คุณแม่แต๋วก็บ่ฮู้จักเนาะ
บ่ฮู้จัก
ครับ คุณแม่แต๋วก็เลย
คนขาว ขาว ชุดสีชมพู
อืม ครับ
นั่งคือหมู่เฮานั่งสิล่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าบ่ให้ผู้ใดดอกให้คุณคุณแม่ผู้เดียวเพิ่นว่า
ครับในความฝันนี่คุณแม่แต๋วเห็นเพิ่นอยู่อยู่ตรงใดครับ
นั่งเก้าอี้แต่แม่บ่ฮู้ว่านั่งอยู่หม้องใดแต่แม่ไปเนี่ยเห็นเพิ่นอยู่
อยู่ เห็นเพิ่นนั่งอยู่เก้าอี้ใส่ชุดสีชมพู
แม่ สีชมพู
ครับแต่บ่เฮาบ่ฮู้จักเพิ่น
ขาวคนขาว บ่ฮู้จัก
หรือว่าเพิ่นสิให้โชคแม่บ่เนาะ
แม่นเนาะ
แต่ในความฝันเพิ่นเอาแบงค์ร้อยให้คุณแม่แต๋วครับท่านผู้ชม
เออ
หนึ่งแบงค์เนาะ
หนึ่งแบงค์
ครับแต่คุณแม่แต๋วก็เลยยึดเอาเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
แม่น สิบแปดล้านเนาะ
ก็ ครับก็สรุปแล้วก็คือในรอบนี้คุณแม่แต๋วนะครับฝันว่าตัวเองนะครับโดนปลิงกัดขาข้างซ้ายครับแล้วก็ตัวใหญ่มากคุณแม่แต๋วก็เลยดึงปลิงออกมาครับแล้วก็เอามีดสับสับสับครับท่านผู้ชมแล้ว
อืม
อ่าปลิงนะครับกลายเป็นปลาครับมีแต่หัว
เป็นป่า ป่าบ่มีบ่มีตัวมีแต่หัวอาปากคอแม่ว่า
ครับคุณแม่แต๋วก็เลยตีตัวเลขให้ว่าแปดห้าศูนย์
แม่น
ครับแล้วก็ตีตัวเลขให้ว่าแปดหนึ่งเพราะว่าคุณแม่แต๋วบอกว่าน้ำปลาก็แปดน้ำก็หนึ่งแล้วก็มันก็มาตรงกับเลขที่คุณแม่แต๋วฝันตั้งแต่ต่องวดก็คือมีคนถูกเลขสิบแปดล้านเอาเงินให้คุณแม่แต๋วหนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมคุณแม่แต๋วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น
ใช่
อ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ใช่
ก็ตรงกันพอดีเนาะ
ใช่
ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแนวทางความฝันเท่านั้นเองเนาะแม่ครับ
อืม จ้า
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านอ่าวิเคราะห์พิจารณาดูครับ
จ้า
สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านครับแม่อวยพรให้
จ้า
เอฟ ซี น้ำแน่ครับผม
จ้าให้ เอฟ ซี ไอ้อยู่ดีมีแฮงโชคดีเด้อลูกเด้อให้คิดเอาเด้อให้เลขให้ถูกเด้อ
ครับก็
พ่อแม่ได้พึ่งได้อาศัยเด้อวาสนาเด้อ
ครับ
มีโชคมีชัยเด้อลูกเด้อแต่ละคนเด้อัค่ะ
ขอบคุณคร บครับแม่